หลักไวยากรณ์มินนะโนะนิฮงโกะบทที่ 1 ข้อ 4 การใช้คำช่วยโมะที่เป็นเรื่องราวเดียวกันกับเรื่องที่เคยกล่าวถึง การใช้คำช่วยโมะ รูปประโยค คำนาม แล้วตามด้วยโมะ โมะจะหมายถึงก็ด้วยเหมือนกัน ใช้กล่าวถึงหัวข้อที่เป็นเรื่องราวเดียวกันกับที่เคยพูดถึงมาก่อนแล้ว ตัวอย่างที่ 1 ยามาดะซังวะ อิชาเดส อิชะหมายถึงหมอ ประโยคนี้หมายถึง คุณยามาดะเป็นหมอ ต่อมาการใช้คำช่วยโมะนะคะ เราต้องการบอกว่าคุณคิมุระเนี่ยก็เป็นหมอเหมือนกัน เราก็เปลี่ยนมาใช้คำช่วยโมะแทน คิมุระซังโมะ อิชาเดส คุณคิมุระก็เป็นหมอเหมือนกัน ตัวอย่างที่ 2 ยามาดะซังวะ นิฮงจินเดส คุณยามาดะเป็นคนญี่ปุ่น มาดูการใช้โมะ คิมุระซังโมะ นิฮงจินเดส คุณคิมุระก็เป็นคนญี่ปุ่นเหมือนกัน